สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใบกระท่อมพี่น้อง ใบกระท่อมใบกระท่อม เลยค่ะ เสร็จแล้ว ที่ตลาดคลองเตยนะคะพี่น้อง ตลาดตีสอง พี่น้องมาดูปลาดูปลา ไซส์นี้ก็โลหกห้าค่ะ อุ้ยเกือบโลครึ่ง เกือบโลครึ่งพี่น้องตัวนี้ ไซส์ใหญ่โลละสี่สิบโลละหกสิบห้าบาท มาดูมาดู ไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้ครึ่งตลาดเลยพี่น้อง <laughs> มีคนรับพี่น้อง <laughs> ทำไปนอนไป เยอะแยะเลยโอ้สินค้าเยอะแยะพี่น้อง เยอะแยะ นี่เก็บ ตอนนี้ตีสองแล้วนะคะตีสอง เรากำลังจะไปตลาดเพชร ไปซื้อผักค่ะซื้อผัก มาสั่งเนื้อหมู สดสดจ้ะ เรามาซื้อร้านหมูนะคะมาเช็คราคาหมู เอ้า ร้อยสามสิบมันคือมากลับหัว สั่งซื้อมาร้านนี้ครับผม เอาสามชั้นสิบสามโล แล้วก็เนื้อ เนื้อห้าโล แล้วก็ คอหนึ่งโลนะคะ คอหนึ่งโล สวยป่ะพี่น้องสวย ร้านเจ้าประจำ สามชั้นสวยมากเลย สามชั้น สวยมากเลยพี่น้องแผ่นนี้สวยมาก สดสด รอคนจดรายการค่ะ สิบสาม สิบสามแล้วก็ห้าแล้วก็หนึ่ง จ่ายตังก่อนนะคะพี่น้อง จ่ายตังก่อน